สวัสดีครับมาพบกับผมหน้าหรั่งพระนคร Official นะฮะแหมช่วงนี้ไม่ได้มีโอกาสมาทำคลิปแบบนี้นานพอสมควรนะฮะเนื่องจากไปเล่นอยู่ที่เพจนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยฮะไม่เสียเวลานะโอ้โหอารัมภบทให้มันมากไปอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยผมเห็นสถานการณ์หนึ่งนะครับของกลุ่มคนที่เคยเป็นอดีตโทษและเป็นเพื่อนๆพวกๆของผมเนี่ยเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับจนเพจต่างๆเนี่ยหรือหลายๆคนออกมาพูดเนี่ยนะครับระดับหนึ่งนะฮะผมก็เห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่าเออมันแปลกดีนะฮะ ในมุมคิดของผมเนี่ยเราจะไม่พูดถึง บุคคลสองบุคคลนี้นะฮะแต่ว่าจะพูดถึงในมุมของคำว่า พวกพ้องที่เราเป็นเพื่อนกันนะครับผมคิดว่าในลักษณะของการคบค้าสมาคมในการให้ใครสักคนหนึ่งเป็นเพื่อนเราเนี่ย วิธีการไม่ยากเลยเราควรจะวางตัวให้มีระยะ ห้าสิบ ห้าสิบ กับคนที่เราคบด้วยที่เราเรียกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้รักษา ระยะห่างของเราซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่วันหนึ่งเนี่ยเราดีกันนะฮะสุดท้ายพอวันหนึ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ตื้นลึกหนาบางรายละเอียดอีกเยอะๆเนี่ยแล้วมันทำให้คนที่เคยถ่ายรูปกันกอดกันเป็นเพื่อนกันกินเที่ยวอยู่ด้วยกันวันหนึ่งต้องมาทะเลาะเบาะแว้งเหมือนจะเอาเป็นเอาตายอะไรอย่างนี้นะครับมันก็อยากจะฝากไว้สักนิดนึงนะสำหรับคนที่มีกลุ่มพรรคพวกเพื่อนแบบนี้นะครับคุณอยากจะเป็น คนที่มีเพื่อนเยอะหรืออยากจะเป็นผู้นำเนี่ยใจคุณต้องหนาพอใจคุณต้องกว้างพอนะครับในการรักษามิตรภาพที่ดีต่อกันไว้นะครับตราบใดนะที่เราคบกันเนี่ยนะและมีผลประโยชน์ทางด้านการเงินเข้ามาเอี่ยวเมื่อไหร่นะ จากเพื่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นอื่นนะครับเป็นเรื่องปกติพอเรื่องแค่นี้อันนี้แค่ฝากเอาไว้สำหรับคนที่คบกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนรักษากันไว้นะครับมิตรภาพเนี่ย สร้างมาแล้วเนี่ยเราอย่าทำลายมันเองนะครับพยายามมองเห็นส่วนดีของคนนะธรรมชาติของมนุษย์นะ เวลาเขาทำดีกับเราสิบครั้งเนี่ย พอเขาทำผิดครั้งเดียวเนี่ยเรากลับไปเห็นสิ่งที่ผิดของเขาในเพียงหนึ่งครั้งนะไอ้ส่วนที่เขาดีกับเราสิบครั้งเนี่ยเรากลับมองไม่เห็นนะครับนะครับอยากจะฝากไว้สำหรับคนที่มีพรรคมีพวกมีเพื่อนนะรักษากันไว้นะคนไหนที่เอาเปรียบเรามากๆเนี่ยเราไม่อยากคบเขาเราก็ถอยออกห่างจากเขานะไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปนินทามันเสียเวลาถอยออกห่างแล้วก็จบกันไปนะครับคนไหนที่เราคบแล้วรู้สึกว่าไอ้คนนี้มันจริตตรงกันเป็นเพื่อนกันก็รักษากันไว้คบกันไว้นะครับเข้าเรื่องฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงขาใหญ่ คับบ้านของจริงนะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไปถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก่อนบ้านแตกนั่นคือพี่เล็กไก่ฟ้านะครับพี่เล็กไก่ฟ้านะครับ ทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้รู้ไหมฮะ เพราะว่าผมกำลังเชิญพี่เขาเนี่ยมาเล่าเรื่องราวฮะผมจะบอกว่า พี่เล็กไก่ฟ้าเนี่ยในยุคที่ผมเจอเขาเนี่ยคับบ้านนะฮะคับคับคุกบ้านเมตตาบ้านสารสารสถานพินิจศาลเด็กเนี่ยฮะบ้านกรุณาในยุคที่ก่อนบ้านแตก สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะฮะยุคที่ก็ถือว่าเถื่อนสุดๆเหมือนกันนะครับในยุคสมัยนั้นเนี่ยผมกล้าพูดเลยผมเอ่ยชื่อเลยนะฮะ ผมเนี่ยอยู่แบบแบ๊วๆนะอยู่หอสองนะครับแต่มีขาใหญ่หลายคนเนี่ยที่อยู่ในยุคนั้นนะครับไล่เลยนะฮะบังไก่นะฮะ พี่อู๊ดใต้นะครับพี่หนูวิรยุทธ์ฮกซุนนะพี่ตีโอรสนะแล้วก็ใครอีกอะปาพี่ปาเอกพลสมเสือนะฮะสายโอรสนะนรินทร์สิงโตนะฮะเจี๊ยบบินนะครับโอ้โหไล่มาเลยฮะเข่งคลองเตยนะฮะแล้วก็เต๋อเชื้อเพลิงนะฮะเสือนายราชบูนะนะครับโอ้โหตัวท็อปเยอะโป้มังกรบินนะพี่หนมสอปอนะพี่โรดฟ้าผ่านะโรดสอปอนะแล้วใครอีกอะตัวท็อปท็อปเพียบเลยฮะเพียบเลยนะโอ้โหหอสองนี่ซามูไรเยอะ ใครอีกอะมีพี่เปียลาดพร้าวอุ้ยตัวเจ็บเยอะนะฮะตัวเจ็บเยอะมากเลยในยุคนั้นนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่เล็กไก่ฟ้าคับบ้านนะครับแต่ผมย้อนกลับไปนิดนึงนะ ผมเนี่ยเคยถูกจับเข้ามานะครับเข้าส่งบ้านกรุณาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยช่วงต้นปีตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยหนึ่งเดือนประกันตัวเนี่ยน้าตายน้าตายหน้าหยกเนี่ยคับบ้านนะครับคับบ้าน พอผมเนี่ยประกันตัวไปเนี่ยน้าตายก็ปล่อยนะฮะเสร็จแล้วผมก็เหมือนกับไปทำคดีซ้ำสองนะถูกส่งบ้านกรุณา และในยุคที่ผมเข้ามาตอนนั้นผมจำได้แม่นนะทุกเรื่องราวนะครับคือ ผมออกศาลแล้วถูกจับมายื้อกันประกันนะจนผมเนี่ยกลับมาที่บ้านกรุณารอบเย็นนะใครติดบ้านกรุณาในยุคนั้นที่ ศาลเนี่ยยังอยู่ที่สนามหลวงเนี่ยก็จะกลับมาช่วงห้าโมงหกโมงนะครับกลับศาลเหมือนก็เด็กออกศาลแล้วก็กลับมานะเด็กใหม่ก็จะเข้ามาด้วยกับรถคันนั้นนะครับรถรถบัสนะฮะของบ้านกรุณา ผมเนี่ยมาถึงเนี่ยฮะ ผมเนี่ย พอเดินเข้าแถวเนี่ยจะต้องเข้าแถววิ่งไปวิ่งวิ่งริมกำแพงนะสิบหกไร่ยุคก่อนนะวิ่งริมกำแพงผ่านสนามบาสนะเพื่อไปโรงเรียนไปกินข้าวนะครับตอนนั้นนะมันจะมีสนามบาสเนี่ยผมเป็นพี่เล็กไก่ฟ้าเนี่ยยืนคู่กับปู่แฟรงค์นะครับตอนนั้นปู่แฟรงค์คับบ้านนะครับพี่เล็กไก่ฟ้าที่ผมมองเนี่ยเหมือนกับรองคับบ้านนะเป็นเพื่อนกันแหละผมว่าเขาเป็นเพื่อนกันแหละแต่ปู่แฟรงค์ภาษีตอนนั้นคือคับบ้านและกำลังจะปล่อยตัวภายในหนึ่งเดือนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เล็กก็จะเป็นคนที่เสียงดังห้าวหาญ เร็ว กิน ไปสไตล์นี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอผ่านไปหนึ่งเดือนปู่แฟรงค์พ้นโทษนะฮะพ้นโทษปล่อยตัวไปนะพี่เล็กไก่ฟ้าเนี่ยขึ้นคับบ้านเลยนะทำไมถึงชื่อพี่เล็กไก่ฟ้าผมว่าชื่อแกคงชื่อเล็กนะแต่ว่าคำว่าไก่ฟ้าเนี่ยแกสักไก่ฟ้าอยู่กลางหลังนะฮะ ตัวของแกเนี่ยรอยสักมีไม่เยอะนะไม่ได้ไม่ได้มีเยอะนะมีแค่ไก่ฟ้ากลางหลังนะก็ที่ผมสังเกตนะรอยสักไม่ได้มีเยอะนะฮะแต่คับบ้านนะ คับบ้านนะครับเป็นขาใหญ่ไม่รู้ว่าแกติดมากี่รอบนะแต่รอบนั้นที่ผมเจอแกเนี่ยแกเป็นขาใหญ่คับบ้านเลยนะครับและแกก็มี power อิทธิพลไม่ว่าจะคุมโรงเรียนเจ้าหน้าที่คุยกับแกคุมกลางสนามทุกอย่างนะครับผมถึงมาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรไหมฮะเดี๋ยวผมจะเชิญพี่เล็กไก่ฟ้าเนี่ย ขาใหญ่ตัวจริงในยุคนั้นเนี่ยมาออกรายการหรั่งพระนคร Official มานั่งเล่าเรื่องนะฮะและเขาเนี่ยตอนยุคบ้านแตกเนี่ยพี่เล็กไก่ฟ้าถูกส่งไปสถานวัยหนุ่มกลางด้วยนะฮะไปลงแดนสามด้วยนะยุคนั้น พี เค และก็ตีโอรสเนี่ยพี่ตีโอรสเนี่ยน่าจะเข้าแดนห้านะเข้าแดนห้านะครับแต่พี่เล็กไก่ฟ้าเนี่ย เข้าแดนสามนะครับแล้วก็ไม่เคยได้เจอแกมาเลยนะถ้าในยุคของโลกในเรือนจำเนี่ยพี่เล็กไก่ฟ้ากับผมถือว่าแถวบ้านกันนะเพราะแกอยู่นวมินทร์นะฮะอยู่นวมินทร์นะครับ ปัฐวิกรณ์นวมินทร์ผมอยู่เด็กลาดพร้าวนะครับแต่ว่าในยุคของสถานพินิจหรือคุกเด็กเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้แบ่งแบบนี้เป็นบ้านเป็นฝั่งก็คือพวกกันเพื่อนกันก็อยู่รวมกันนะครับผมว่าเรื่องราวของพี่เล็กไก่ฟ้าน่าติดตามนะฮะอะไรทำให้แกเนี่ยไต่เต้าขึ้นมาจนกลายเป็นขาใหญ่ที่สุดครับบ้านนะครับครับบ้านเลยนะฮะในยุคก่อนบ้านแตกนะครับรอติดตามนะผมเชิญแกมาเล่าเรื่องเรียบร้อยแล้วรอติดตามหรั่งพระนคร Official ครับผม